ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ทั้งหรูและสปอร์ต ต้องคันนี้ค่ะ BMW 330 Li M Sport
ราคาเอื้อมถึงกว่าที่คิด สมรรถนะเหนือระดับ ทุกคันผ่านการคัดสรรคุณภาพสูง ให้คุณได้ขับขี่รถยุโรปในฝัน พร้อมความคุ้มค่าที่หาไม่ได้จากที่ไหน
มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซี 4 สูบแบบ Twin Power Turbo ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 258 แรงม้า และเขายังสามารถทำความเร็วตั้งแต่ 0 ถึง 100 เพียงแค่ 6.2 วินาที ถึงแม้เขาจะดูแรงขนาดนี้นะคะเนี่ยแต่ในส่วนของอัตราการกินน้ำมันทำได้ดีอยู่ที่ 15.6 กิโลเมตรต่อลิตร ในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าค่ะ คงความเป็นเอกลักษณ์ของ BMW กับกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่แบบ Active Air Stream ที่ทำงานแบบอัตโนมัติ และคันนี้ตกแต่งคันหน้าด้วยสีโครเมียมค่ะ เพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ ไฟหน้ารุ่นนี้เป็นแบบ Adaptive LED ค่ะ ที่มีไฟสูงต่ำในหลอดเดียวกันทำให้ผู้ขับขี่นั้นขับขี่ได้อย่างปลอดภัยแม้ในยามค่ำคืนหรือความพิเศษของรุ่นนี้นะคะ ด้วยความที่เขาเป็น long wheelbase ค่ะ เขาจะมีฐานยาวด้านข้างค่ะ ที่ยาวขึ้นถึง 110 มิล และยังมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลาย Double Spoke แบบ Two Tone เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถแถมมีธีมการตกแต่งสีดำ Black High Gloss ในส่วนของดีไซน์ด้านท้ายนะคะคันนี้มาพร้อมกับไฟแบบ LED ทรง L shape และเขายังรองรับระบบ Contactless Tailgate ที่ทำให้การเปิดฝาท้ายเป็นเรื่องง่ายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเปิดจากตัวรถ เปิดจากรีโมท หรือว่าจะเป็นการคลิกเพื่อเปิดฝาท้าย ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณผู้หญิงทั้งหลายชอบมาก ๆ เลยค่ะ โดยความจุด้านท้ายนะคะ รุ่นนี้จะจุอยู่ที่ 480 ลิตร ซึ่งค่อนข้างกว้างแล้วก็ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน แต่รุ่นนี้จะต่างจากตัว 330e เพราะว่าเขาไม่สามารถพับเบาะแบบ 40 20 แล้วก็ 40 เพื่อเพิ่ม space ในการเก็บของได้นะคะ โอ้โห ภายในคันนี้ใหม่มาก ไม่ว่าจะเป็นสีเบาะหรือว่าการใช้งาน อยากให้ได้มาดูคันจริงนะมาพร้อมกับเบาะสีน้ำตาลคอนยักตัดกับ trim การตกแต่งตัวรถที่คอนโซลเป็นสีดำตัดกับแถบสีเงินเพื่อเพิ่มความสปอร์ตค่ะ รุ่นนี้มาพร้อมกับพวงมาลัยแบบ M Sport จับถนัดมือพร้อม Paddle Shift และที่สำคัญในเรื่องของความปลอดภัย ซีรีส์ 3 คันนี้ก็มาให้ครบไม่ว่าจะเป็น Heads Up Display หรือว่าเตือนมุมอับเตือนออกนอกเลน รุ่นนี้จัดเต็มมาก มาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ที่สามารถรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และก็ Android Auto สามารถสั่งการง่ายๆค่ะ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส หรือว่าจะสั่งการผ่านระบบ iDrive ตรงนี้ก็ได้ ในรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด พร้อมโหมดการขับขี่ 3 โหมด ไม่ว่าจะเป็น Comfort Sport หรือว่า Eco Pro ก็สามารถเลื่อนการขับขี่ได้ แถมรุ่นนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับกล้องรอบคันที่สามารถเลือกปรับมุมมองเพื่อดูรถของเราได้เวลาจอดด้วยนะคะ ก็บอกแล้วนะคะว่ารุ่นนี้เขาเป็น long wheelbase ที่มีด้านหลังที่กว้างมากยิ่งขึ้นทำให้กว้างนั่งสบายแบบที่เห็นเลยค่ะ แต่ที่สำคัญยังมาพร้อมกับแอร์อัตโนมัติถึง 3 โซน สามารถเลือกปรับอุณหภูมิได้ตามความต้องการไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ นอกจากการที่เขาจะมีความยาวฐานที่เพิ่ม 110 มิลแล้วเขายังมีในส่วนของ Panoramic Sunroof ที่ทอดยาวมายันห้องโดยสารด้านหลังทำให้รู้สึกถึงห้องโดยสารที่กว้างโล่งโปร่งสบายและยังเปิดเพื่อรับลมด้านนอกได้ด้วยนะคะ ซื้อซีรีส์ 3 แต่ได้ซีรีส์ 5 แน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูคันนี้แล้วรู้สึกอยากดูคันจริงไหมคะ คันนี้นะคะ BMW 330 Li M Sport รถปี 2020 ที่แตะถนนมาเพียง 83,000 กับราคาสุดพิเศษที่ Platinum Autoplex นั่นก็คือ 1,499,000 บาท แต่สำหรับใครที่อยากได้โปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ สามารถเข้ามาหาเราได้ที่ Platinum Autoplex หรือโทรได้ที่เบอร์ด้านล่าง ที่ง่ายกว่านั้นคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ